ทรัมป์เต้น สื่อมะกันอ้างเพนตากอนยอมรับโจมตีโรงงานนิวเคลียร์อิหร่านไร้ผลวันที่ 26 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ใหม่ๆหมาดๆเรื่องโจมตีไซต์งานนิวเคลียร์ของอิหร่าน เพราะว่าลือกันให้แซดไม่ได้ลือลงข่าวกันให้แซดว่าไอ้ที่ทรัมป์ทำน่ะโจมตีทิพย์โจมตีโรงงานว่างเปล่าไร้ผล ขณะที่นาโต้มีสหรัฐและกลุ่มประเทศยุโรปประชุมกันที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์นะคะ ออกมาแถลงประกาศว่ารัสเซียจีนเป็นภัยคุกคาม แต่ยกย่องทรัมป์ว่าสามารถจบศึกในตะวันออกกลาง ตามคำโอ้อวดของทรัมป์ที่ว่าการที่ทรัมป์ทิ้งบอมไซต์นิวเคลียร์อิหร่าน มันเปรียบเสมือนครั้งที่สหรัฐทิ้งบอมฮิโรชิมานางาซากิทำให้สงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ทรัมป์ก็จะอ้างว่าเขาได้ระงับสงครามโลกครั้งใหม่ไปแล้วนะ ทรัมป์ทำเป็นลืมหรือไงว่าสหรัฐนั่นแหละเป็นตัวต้นเรื่อง ที่หนุนให้อิสราเอลโจมตีอิหร่าน และก็ยังลงมือโจมตีด้วยตัวเองอีกด้วย แต่กลับมาเสแสร้งเป็นกรรมการห้ามศึกอ้างเพื่อสันติภาพ ที่จริงหาทางลงให้อิสราเอลและอิสราเอลย่ำแย่ หลังหยุดยิงชั่วคราวในสมรภูมิอิสราเอลอิหร่าน ทรัมป์ยืนยันว่าโครงการนิวเคลียร์อิหร่านนั้นเดี้ยงเดี้ยงแล้วทำงานไม่ได้แล้ว และก็ไม่ให้ราคากับการรายงานข่าวของสื่อมะกันเองนะคะ ว่าข่าวกรองของกลาโหมหรือเพนตากอนน่ะระบุว่าอิหร่านเสียหายไม่มาก ไม่กระทบการเดินหน้าโครงการต่อเนื่องของอิหร่าน ทรัมป์ว่าแรงเลยในที่ประชุมนาโต้นะ บอกว่าสื่อพวกนี้เป็นสื่อไม่รักชาติ เขียนข่าวลวง บอกว่าที่สหรัฐโจมตีอิหร่านน่ะไซต์นิวเคลียร์น่ะไม่เสียหายน่ะเป็น fake news และยังโวยวายอีกนะคะว่านักข่าวที่เขียนข่าวเนี่ยควรจะติดคุก ทรัมป์หัวร้อนหนักเลย เรื่องนี้ เรื่องมันก็มีที่มานะคะ CNN Reuters The New York Times รายงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เรื่องการประเมินเบื้องต้นของหน่วยข่าวกรองของสหรัฐหรือเพนตากอนนั่นแหละ ระบุว่าการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาโจมตีคืนวันอาทิตย์นะคะ The Hammer กลางดึกเลย บอกว่าทำให้โครงการของเตหะรานล่าช้าออกไปเพียงไม่กี่เดือน เพราะเสียหายเฉพาะผิวๆ ไม่สะเทือนถึงใต้ดินเลย ทรัมป์อ้างใช้บังเกอร์บัสเตอร์รุ่นใหญ่นะคะ ระเบิดระเบ้อซึ่งตอนนั้นใครก็ตกใจ ว่ารังสีนิวเคลียร์ต้องแพร่กระจายแน่ ปรากฏว่าเงียบกริบตอนเช้า มาดูกันนะคะ สื่อทั้งหลายของมะกันเนี่ยเขาพาดหัวว่ายังไง เขาบอกว่าอะไร ทรัมป์ปฏิเสธหมด CNN พาดหัวว่าความสามารถในการเสริมสมรรถนะของอิหร่านยังคงเดิมเป็นส่วนใหญ่ รายงานเมื่อวันอังคารนี้เองค่ะ บอกว่าเขาอ้างอิงแหล่งข่าวจากเพนตากอน 7 ราย ที่ทราบการประเมินเบื้องต้นของหน่วยข่าวกรองกลาโหม ชื่อ DIA นะคะ สรุปว่าการโจมตีที่ฟอร์โด นาตันส์และอิสฟาฮาน ก็คือชื่อของโรงงานนิวเคลียร์อิหร่านนั่นแหละ ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเลย ย้ำนะคะเขาบอกว่าส่วนประกอบหลักของโครงการนิวเคลียร์ของประเทศยังคงทำงานอยู่ และการโจมตีอาจทำให้โครงการล่าช้าออกไปเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น แหม CNN ฟันธงสทรัมป์หน้าแตกเลย และรอยเตอร์ว่าไง รอยเตอร์พาดหัวข่าวว่าความล้มเหลวเพียงเดือนเดียว เช่นเดียวกันนะคะ รอยเตอร์ระบุชัดว่าการประเมินเบื้องต้นของ DIA ของเพนตากอนพบว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านล่าช้าไปเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ที่สำคัญสต็อกยูเรเนียมเสริมสมรรถนะของอิหร่านไม่ได้ถูกกำจัด และตามคำบอกเล่าของบุคคลที่คุ้นเคยและใกล้ชิดกับผลการค้นพบนี้ เครื่องเหวี่ยงบางเครื่องยังคงไม่บุบสลาย เดวิด อัลไบรท์อดีตผู้ตรวจสอบอาวุธของสหประชาชาติและหัวหน้าสถาบันวิทยาศาสตร์และความมั่นคงระหว่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นหน่วยงานของ UN เก่านะ เขาเป็นอดีตนะ แต่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็โพสต์ใน X ส่วนตัวว่า อิหร่านยังคงมีความสามารถในการเจาะเข้าไปและผลิตยูเรเนียมที่สามารถพัฒนาเป็นอาวุธได้อยู่ เป็นการยืนยันว่าอิหร่านไม่ได้เสียหายอะไร The New York Times ว่าไง New York Times ยืนยันว่ารายงาน CNN และรอยเตอร์นั้นตรงจากการอ้างอิงรายงานลับของ DIA ระบุว่าการโจมตีของสหรัฐทำให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นล่าช้าไปไม่กี่เดือนเอง เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าการโจมตีได้ปิดกั้นทางเข้าของสถานที่2แห่ง แต่ไม่ได้ทำให้อาคารใต้ดินของอิหร่านพังทลาย คือโปรเจกต์ที่อยู่ใต้ดินน่ะไม่ได้แตะเลย แม้ว่าไซต์นิวเคลียร์นาตันจะได้รับความเสียหายอย่างเห็นได้ชัด แต่ไซต์ฟอร์โดและอิสฟาฮานซึ่งถูกฝังลึกทั้งคู่ กลับไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย จากแก่นแท้ด้วย นั่นก็คือแตะไม่ถึงใต้ดินสำนักข่าว AP Associated Press นะคะ ก็ยังออกมายืนยันอีกว่าวัตถุดิบเสริมสมรรถนะของอิหร่านและเครื่องหมุนเหวี่ยง ส่วนใหญ่ยังคงสภาพสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่ ทรัมป์บอกว่ารายงานของสื่อมะกันทั้งหลายนี้ล้วนเป็น fake news ทั้งที่ รายงานเบื้องต้นก็เอามาจากหน่วยข่าวกรองกลาโหม DIA ของสหรัฐนั่นแหละ DIA นี่เป็นหน่วยงานหนึ่งในเรียกว่าขบวนแถวหน่วยข่าวกรองของเพนตากอนนะคะมีทั้งหมด 18 แห่งทรัมป์กลับบอกว่าไม่น่าเชื่อถือเขาอ้างว่าไม่เห็นมีบุคคลเลยเป็นแหล่งข่าวอะไรประมาณนั้นทรัมป์ยังบอกว่าสหรัฐจะพบกับอิหร่านสัปดาห์หน้านะคะแต่ทางนี้ทางอิหร่านก็ยังไม่ได้ยืนยันนะแต่โอมานเห็นด้วยและเตรียมจะเปิดบ้านให้มาคุยกันอีกแต่เขาก็ไม่คิดว่าทำไมจำเป็นต้องเจรจาอีกเพราะว่า เขาทำลายโครงการนิวเคลียร์อิหร่านหมดแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโจมตีซะเหี้ยนหมดแล้วทรัมป์ยืนยันอย่างนั้นนะคะจึงไม่มีความจำเป็นที่จะคุยกันอีกเชื่อว่าอิหร่านจะไม่มีความพยายามสร้างอาวุธนิวเคลียร์อีกแน่นอนมันสวนไหมทางการอิหร่านพูดชัดเจนโครงการเดินหน้าต่อไปรัสเซียสนับสนุนเดินหน้าต่อไปเพราะเป็นโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติถึงแม้ทรัมป์จะยืนยันเรื่องไซต์นิวเคลียร์อิหร่านถูกทำลายหมดแล้วก็ตามแต่ทรัมป์กลับเปิดอกนะคะยอมรับว่าอิสราเอลโดนถล่มหนักมากอาการเสียหายหนักมากจาก missile ทิ้งตัวหรือ ballistic missile ของอิหร่านนะคะ ขณะที่เขาให้สัมภาษณ์ร่วมกับเลขาธิการนาโต้ที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์นั่นแหละเปิดอกเฉยเลยหน้าม้านไปสิสำหรับอิสราเอลบทสรุปก็คือศึกครั้งนี้อิหร่านชนะค่ะสามารถทำให้มหาอำนาจนิวเคลียร์2ประเทศต้องคุกเข่าและพากันแก้ตัวกลบเกลื่อนความล้มเหลว